สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมมาแจกสคริปต์อันเดิมนะครับ อันนี้นะครับผมก็ทำอีเวนต์กิจกรรมใหม่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็สามารถเลือกพืชได้เลยนะครับ นี่พืชที่ต้องการทำ เอ่อ เพิ่มความเสียหายของ ไอ้อะไรไม่รู้นะครับ ที่มันออกมานะครับ เพื่อทำโซนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็ อันนี้ผมทำไปแล้วประมาณหกครั้งนะครับ อันนี้ผมได้ มัน มันรีไปหมดเลยอะครับคนดู มัน มันรี damage ไปหมดเลยอะครับ อันนั้นก็ อันนั้นก็เป็นรหัสรองผมนะ ก็ประมาณนี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมเขาต้องรี รี buff ด้วยนะครับ รี buff ที่มันติดมาให้ด้วยนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคนดู อันนี้มันก็มีอะไรเข้ามาหลายๆอย่างนะครับ เครื่อง มันก็เข้ามาอย่างเดียวนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ สามารถเลือกพืชได้ ติ๊กเลือกพืช แล้วก็กดนี่ ให้พืชอัตโนมัติ อนุญาต เอ่อ อนุญาตให้รายการโปรดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับคนดู มันไม่มีอะไรมากนะครับ สคริปต์ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่อันเดียวนะครับ ให้ทุกคนมาลองใช้งานกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ